ก็สำหรับ WHAUP นะคะ วันนี้เราเป็น preview นะคะสำหรับเอ่อ Core Profit หรือว่ากำไรจากธุรกิจหลักเนี่ยเราคาดว่าจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะคะ จะลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าจะเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ หลักๆเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยอยู่ที่เอ่อ operation ของธุรกิจโรงไฟฟ้าเลยนะคะ
ครับ
เอ่ออย่าง year on year ลดลงเนี่ยเป็นเพราะว่าค่า เอฟ ที ลดลงนะคะ ก็เลยทำให้กำไร เอส พี พี ลดลง ส่วน Q on Q ดีขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเอ่อ Gecko One นะคะตอนไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาขาดทุนนะเขามีเอ่อขาดทุนจากเอ่อ coal stock loss อะค่ะ แต่ว่าตอนไตรมาสเนี้ยไม่มีละ เพราะว่าเขาได้ reserve shutdown นะคะ ก็คือไม่ต้องผลิตนะคะคำสั่งจาก อี แก ที ว่าเขาไม่ต้องผลิต แต่ อี แก ที ยังต้องจ่ายค่าความพร้อมจ่ายให้เขานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะ turn จากขาดทุนมาเป็นกำไรค่ะ ถ้าดู Q on Q นะคะ ส่วนธุรกิจน้ำเอ่อไม่ได้มีอะไรหวือหวานะคะ ก็โต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อ year on year นะคะ แล้วก็ดงริเวอร์ก็กำไรต่อเนื่องค่ะ ยี่สิบสาม ล้านนะคะ แล้วแล้วก็มีค่า excessive charge สี่สิบ ล้านบาทด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยที่เราอยากจะเน้นวันนี้ก็คือเรื่องของ upside ต่างๆอะค่ะคุณอาทิตย์เอ่อ target price เราเนี่ย
ครับ
ห้าบาทยี่สิบ นะคะ แต่เราอะมี up upside เอ่ออีกประมาณสัก หกสิบถึงหนึ่งบาทยี่สิบ อันเนี้ยเฉพาะบางเรื่องที่เราทำ sensitivity analysis พอได้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะ ที่เรายังไม่สามารถทำ sensitivity analysis ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่ามันคงจะมีบวกจากตรงนี้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือ upside เนี่ย สี่สิบถึงเจ็ดสิบ สตางค์นะคะ จากโครงการโรงไฟฟ้า Feed in Tariff ซึ่งเขาประมูลได้ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ทยอยเซ็นสัญญาอยู่ค่ะ แล้วก็จะ ซี โอ ดี ปี สองพันยี่สิบเก้า ถึง สองพันสามสิบ นะคะ อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นการเอ่อ supply น้ำแล้วก็เอ่อไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะคะ ให้กับลูกค้าของ ดับเบิลยู เอช เอ ที่เป็น Data Center อะค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าไฟฟ้าเราก็เอ่อใช้สมมติฐานว่าเขาใช้เอ่อ supply สักประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เมกะวัตต์นะคะ upside ก็จะอยู่ที่ประมาณ หก สตางค์ถึง ยี่สิบแปด สตางค์นะคะ แล้วก็เอ่อส่วนน้ำเราก็มองว่าเออเขาก็ใช้น้ำเยอะนะคะเอ่อเรา assume ว่าใช้น้ำเยอะกว่าโควต้าเนี่ยประมาณ สิบ เท่านะคะ ก็คือประมาณปีหนึ่งเนี่ยประมาณ เจ็ด ล้านคิวนะคะ และ เจ็ด ล้านคิวเนี่ยมันก็คิดเป็นเอ่อ upside มา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายน้ำของปีนี้ที่เราประมาณการไว้นะคะ upside จากราคาหุ้นก็จะอยู่อีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ สตางค์นะคะ เพราะฉะนั้นรวม สาม เรื่องนี้ด้วยกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะคุณอาทิตย์ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องอื่นนะคะ ที่เรายัง เอ่อ ไม่สามารถทำ sensitivity analysis ได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ excessive charge นะคะ ที่เขา เอ่อ จะได้รับจากลูกค้ารายใหญ่ที่ใช้น้ำเกินโควตานะคะ อันที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการประมูลโรงไฟฟ้านะคะ Feed in Tariff เฟส หนึ่งจุดสอง นะคะ เฟส เฟสต่อเนื่องจากอันที่แล้วอะค่ะ อันนี้จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเขาอาจจะไป เจ วี กับคนอื่นนะคะ อันที่สี่นะคะ อันที่ห้านะคะ ก็จะเป็นการประมูลโรงไฟฟ้านะคะ ที่เป็น พี ดี พี นะคะ เอ่อ อีก อีกโครงการหนึ่งนะคะ อันที่หกนะคะ ก็มี potential ที่เวียดนามอะค่ะ ว่าเขาจะไปทำ solar rooftop นะคะ เพราะว่าที่เวียดนามเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เอกชนขายไฟนะคะ แต่ตอนนี้เขาอนุญาตแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง เอ็ม แอนด์ เอ นะคะ โรงงานโซลาร์ฟาร์ม หรือว่าพลังลมเนี่ยที่เกาหลีนะคะ ก็อาจจะสรุป เอ่อ มาสัก เอ่อ หนึ่งถึงสอง โครงการนะคะ คุณอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยก็เลย เอ่อ คงคำแนะนำซื้ออะค่ะ คุณอาทิตย์ สำหรับตัว WHAUP ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่เคงโอ้โหแต่ราคาหุ้นนะครับพี่เคงมันขึ้นจากสี่บาทเนาะตอนนี้มันห้าบาทสามสิบห้าขึ้นมาสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โอ้โหแล้วราคามันก็เลยเป้าของพี่เคงไปแล้วด้วยนะครับแต่มันมี upside อีกซึ่งนับไม่ถ้วนเนี่ยในในนี้นะประมาณ หกถึงเจ็ด ข้อนะครับเอายังไงต่อครับพี่เคงครับด้วยราคา
<chuckles> ค่ะ
นี้รอก่อนไหม
เอ่อ เรายัง maintain ซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ sentiment หรืออะไรเนี่ย ก็อาจจะต้องอาศัยคุณทะ คุณ ทางคุณอาทิตย์นิดนึงนะคะ ว่า เอ่อ ช่วงไหนควรจะ เอ่อ take profit ก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้า fundamental แล้วเนี่ย เรามองว่ายังซื้อได้ค่ะ
ครับแล้วดอกเบี้ยที่ลงตรงเนี้ยนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี เนี่ยได้ได้เยอะไหมครับพี่เคงครับ
เอ่อ ตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีสัดส่วนบางส่วนที่เป็น เอ่อ ที่เป็น เอ่อ เงินกู้แบงก์ค่ะ
อืมนะครับโอ้โหนะฮะคือปัจจัยบวกนี้นับไม่ถ้วนนะแม้ราคาเป้าหมายที่พี่เคงคำนวณมา ห้าบาทยี่สิบ แต่มันยังมี upside อีก ศูนย์จุดหก ถึงบาทยี่สิบนะครับที่จะ top up เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นโอเคแหละราคาหุ้นมันขึ้นมาเร็วมาแรงก็อาจจะรอจังหวะให้มัน sideway ออกข้างหรือว่ามีการย่อตัวลงมานะครับแล้วค่อยจะหาหาจังหวะเข้าไปซื้ออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับในส่วนของทางด้านกลยุทธ์นะนะครับแต่พี่เคงเนี่ยโอ้โหยืนยันซื้อหนักแน่นนะฮะนะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่เคงมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ